ตอนนั้นเราก็ไม่มีใครเขาก็บอกว่าเขาเป็นทหารอยู่3จังหวัดชายแดนใต้ยศจ่าสิบเอกทุกคนก็เรียกเขาว่าจ่ากบเราก็ตกลงกันเนาะว่าเราจะเอากับเขาเนี่ยเป็นผัวเป็นเมียกันไม่ได้เป็นทหารหรอกไปหลอกผู้หญิงคนอื่น
คือผมเรียนรดเนาะ
พอดีรู้จักกับจ่ากบอะค่ะ ใน ช่องทาง BeeTalk แต่ก่อนประมาณปีพ.ศ. 2561 ค่ะ
ครับ
ทาง BeeTalk เขาได้ทักเข้ามาเป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อนแล้วก็เข้ามาคุย เขาขอเรามา ขอมาคุยกับเราทีนี้เราก็คุยด้วยตอนนั้นเราก็ไม่มีใครเราก็เลิกกับสามีตอนนั้นเราอยู่คนเดียว
อืม อืม
เราก็ได้คุยกันทีนี้เขาก็บอกว่า ก็ถามเขาเนาะถามไถ่ว่าทำงานอะไร
อืม
เขาก็บอกว่าเขาพี่เป็นทหารเขาว่างี้ก็ได้ถามไถ่กันเขาก็บอกว่าเขาเป็นทหารอยู่3จังหวัดชายแดนใต้
อืม
อยู่อำเภอละแงะอยู่ฐานอำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาส
ครับ อืม
เขาบอกว่าเขาอยู่นั่นมาหลายปีแล้วเกือบ10 ปี
อืม
ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาเป็นยศจ่าสิบเอก
อืม
ค่ะ ทุกคนก็เรียกเขาว่าจ่ากบ
อืม
พอคุยกันประมาณ 2-3 เดือนที่คุยกัน เราก็ตกลงกันเนาะว่าเราจะเอากับเขาเนี่ยเป็นผัวเป็นเมียกัน
อืม
ค่ะเขาก็บอกว่าเขาโสดไม่มีลูกเมียเราก็ถามไถ่จนหมดแล้ว
ครับ
เขามาถึงวันนี้
อืม
นอนด้วยกันคืนนี้พรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาเราก็ไปจดทะเบียนสมรสกัน
แบบอะไรไหม
วันที่มาไม่ได้แต่งเครื่องแบบแต่จะใส่เป็นเสื้อทหารแบบ
อืม
ชุดวอร์มค่ะใส่ชุดวอร์มทหารเป็นเวลาเสื้ออย่างนี้ก็จะเป็นเสื้อทหารสีขาวสีดำบ้างอะไรเงี้ยค่ะจับได้ก็คือที่ผ่านมาญาติพี่น้องเราก็ถามตลอด
อืม อืม อืม
ตอนคลอดลูก ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยแล้วเขาก็เหมือนลับๆล่อๆเวลาที่เขามาบ้านเนี่ย
อืม อืม อืม
เวลาเขาบอกว่าเขาจะไปทำงานนะที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็ลับๆล่อๆเกิดก็คือว่าเราก็สงสัยมาตลอดว่าเขาเป็นทหาร
อืม
ในเขาไม่ได้เป็นเนาะในระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็ถามเขาตลอด
อืม
ถ้าไม่ได้เป็นก็ให้ยอมรับมาซะว่าไม่ได้เป็น
อืม อืม
ถูกไหมคะทีนี้เขาก็ยืนยันมาตลอดว่าเขาเป็น
อืม
ยืนยันมาตลอดแล้วก็ด่าเราด้วยว่าทำไมต้องสอบถามเรื่องของเขาด้วยซอกแซกอะไรยุ่งอะไรแต่เรื่องของเขาไอ้เราก็เป็นเมียเนาะเราก็ต้องการรู้บัตรข้าราชการก็ไม่เคยเอามาให้เราเห็น
อืม อืม
ถามหาก็บอกว่าเอาไว้ที่แฟ้
อืม
มที่ห้องพักในค่ายในฐานไม่เคยเอามาให้เราเห็นเลยแม้แต่อย่างเดียวเอกสารเกี่ยวกับการเป็นทหารแล้วสิทธิการรักษา เกี่ยวกับบุตร ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเราใช้บัตรทองมาตลอด
อืม อืม
เวลาเราไปโรงพยาบาลก็บอกเราไว้อย่าบอกอย่าเอาสิทธิ์อย่าเอาเลขบัตรพ่อให้เขาหน้าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไอ้นี่อย่างเดียวเลยปกปิดตัวเองอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
อยากฝากอะไรถึงจ่ากบบ้างครับ
อยากฝากอะไรถึงจ่ากบก็ เขาไปหลอกผู้หญิงคนอื่นต่อไปเนี่ยก็คือให้เขาหยุดซะค่ะหยุดการกระทำนี้ซะไปบอกเขาตรงๆเลยว่า ไม่ได้เป็นทหารหรอกคุณไม่ได้เป็นทหารคุณอย่าไปหลอกคนอื่น
ที่ว่ามีรูปที่พี่ติดยศจ่าสิบเอกอะคือมันเป็นยังไง
มัน มีหรอกครับ
นะ
มันแต่ก่อนเหรอวะ แต่ก่อนถ่ายรูปแบบเย่กันเฉยๆนะว่าจ่าคือผมเรียนรอดอเนาะ
อืม
คือเขาก็ในนามของจ่าเป๊ะจ่าเป๊ะเขาก็เรียกกัน มีอะไร
ไอตอนเรียนรดเนี่ยคือได้ยศอะไรครับ
ตอนนั้น จ่าสิบเอกว่า
ฮะ
4 ปี 4น่าจะจ่าสิบเอก
อ๋อได้
เขาเรียกจ่าจ่ากันนะครับเขาเรียกในนาม แล้วผมไปรับจ้างครับทำเกษตรของศูนย์ศิลปาชีพที่เขารับจ้างให้เขาจ้างผมก็ไปทำ
อืม อ๋อ
รับจ้างให้ลูกเมียกิน
แล้ว ได้เห็นว่ามีผู้เสียหายอยู่ที่กรุงเทพอะคือมันจริงไหม
ไอ้นั้นผมยืมเขาครับผมยืมเพราะว่าผมทยอยจ่ายเขาอยู่
คือยืมอะไร
ยืมเงิน เราก็บอกว่าเราก็คุยโทรศัพท์กับแม่อยู่เนาะ
อืม
ว่าเราจะจ่ายให้อยู่ที่เราไปยืมอะไรอย่างนี้เราก็
ที่ทางกรุงเทพใช่ไหม แต่ว่าพี่ไม่ได้ไปหลอกเขาใช่ไหมว่าเป็นทหารยศจ่าสิบเอก
เราอยู่บ้านทำกินผีก็ดูผมอยู่นี่ว่าเนาะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ